ในปีคศสองพันเจ็ด นักโบราณคดีได้ขุดพบสุสานยุคหินใหม่ในซานจิออจิโอ ใกล้เมืองแมนทัว ประเทศอิตาลี ภายในหลุมศพคือโครงกระดูกสองร่าง นอนหันหน้าเข้าหากัน ร่างประสานเข้าหากัน ราวกับคู่รักถูกฝังรวมกันในท่าหันหน้ากอดประคองกัน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าทั้งสองเป็นชายกับหญิง อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ภายในหลุมมีหัวลูกศรและเครื่องมือหินหลายชิ้น ถูกฝังรวมอยู่ด้วย ซึ่งเป็นธรรมเนียมปกติของการฝังศพในยุคหิน และในยุคนั้น การฝังศพคู่ก็ไม่ใช่เรื่องที่พบเห็นได้ง่าย ในไม่ช้า ภาพถ่ายโครงกระดูกนี้ก็ได้รับการเผยแพร่ออกสู่โลกออนไลน์ และก็เป็นที่รู้จักในนามของคู่รักแห่งวันดาโล มีการคาดเดาถึงเรื่องราวของคู่รักแห่งวันดาโล และจากการตรวจสอบก็พบว่าโครงกระดูกทางด้านซ้ายเป็นเพศชาย และน่าจะถูกสังหาร ส่วนโครงกระดูกของหญิงสาวก็เป็นไปได้ว่าเธอถูกสังหารเช่นกัน โดยอาจจะเพื่อให้วิญญาณตามไปรับใช้ชายหนุ่ม โครงกระดูกของชายหนุ่มพบลูกธนูหินปักอยู่ที่คอ ส่วนโครงกระดูกหญิงสาวพบดาบหินที่ขาอ่อนและมีดที่ทำจากหินปักอยู่ใต้กระดูกเชิงกราน ชายหญิงคู่นี้อายุประมาณ ยี่สิบ ปี ขณะที่เสียชีวิตและมีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร แต่เรื่องราวหลายๆอย่างก็ยังคงไม่พบคำตอบ อีกทั้งนักประวัติศาสตร์ก็ยังไม่พบหลักฐานว่ามีการตั้งถิ่นฐานในยุคหินใหม่ในบริเวณนี้ อย่างไรก็ตามนักโบราณคดียังระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตของหนุ่มสาวคู่นี้ไม่ได้ แต่บอกได้เพียงว่าทั้งสองคนได้เสียชีวิตแล้ว ก่อนจะถูกนำมาฝังไว้ด้วยกัน ในท่าหันหน้าประคองกอดกัน ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าทั้งสองอาจเป็นคู่รักที่มีเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจ จนผู้คนในชุมชนนำร่างของพวกเขามาฝังไว้ด้วยกัน เพื่อให้ทั้งสองได้ครองคู่รักกันตลอดไป เจ็ด ปีหลังจากการค้นพบของพวกเขาวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสิบสี่ ร่างของทั้งสองก็ได้ถูกจัดแสดงต่อหน้าสาธารณชนอย่างถาวร ภายในตู้กระจกของพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในเขตวังดยุคแห่งเมืองมันโตวา
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆ ถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ